สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์ และทุกๆกำลังใจ ทุกๆเรื่องราวความรักความรู้สึกที่เข้ามา support ให้กันและกันในช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆนะคะ ส่งพลังงานให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิมค่ะ รับฟังไว้เป็นพลังใจในทุกๆวันนะคะ อะไรที่ต้องรอต้องใช้เวลาเราต้องพยายามและไปให้ถึงที่สุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะ วันนี้นะคะ พลังงานของ Twin Flame นะคะ ข้อความ ของคู่ Twin Flame ของคุณที่ต้องการส่ง ให้คุณได้รับรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างจากเขานะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องสมัคร member คลิกลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ส่วนไลฟ์สดก็จะมาพูดคุยแล้วก็จับพลังงานให้ด้วย ส่วนพี่คะส่วนตัว แอดไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ คลิกตรงด้านล่างจะมี ไลน์ แอดให้นะคะ ปรึกษาปัญหาหัวใจเรื่องราว Twin Flame Soul Connection Soulmate ความรู้สึกภายในใจที่มันซับซ้อนสับสนทรายบางสิ่งบางอย่าง อยากที่จะรู้อยากที่จะได้คำตอบ ก็มีแบบสามคำถามแล้วก็แบบโทรนะคะ เดี๋ยวถ้าปิดรับทั้งหมดจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ล่วงหน้านะ เรามาดูข้อความของคู่ Twin Flame ของคุณนะคะ ต้องการส่ง สารข้อความ ให้กับ คุณใน คลิปนี้ค่ะ ขอข้อความ ของคู่ Twin Flame ที่ต้องการส่งสาร มาให้ค่ะ สิบดาบ การรอคอยนะคะ สิบดาบเกิดขึ้น คือการรอคอย การได้พบเจอกันอีกครั้ง มีความกังวล มีความคิดมาก มีความวิตกกังวล กลัวจะไม่ได้พบเจอ กลัวเราจะไม่ได้กลับเข้ามาในความสัมพันธ์ คิดถึง ความห่างไกล อุปสรรค ในความสัมพันธ์ ตัวตนของเขาเป็นราชาเหรียญนะคะ ผู้ซึ่งเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำ มีความเป็นผู้นำ มีความมั่งคั่ง ร่ำรวยในตัวตนของตัวเอง มีทุกอย่างพร้อมหน้าที่การงานการเงิน อาจจะเป็นระดับผู้นำขึ้นไป หรือว่าคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต เป็นคนที่มั่นคง รักเดียวใจเดียว เป็นคนที่มีพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองมากๆเลยนะคะ เป็นคนที่มีความสุขได้ด้วยตัวเอง enjoy กับชีวิตตัวเอง มีหน้าที่การงานการเงินที่ดี ถึงเขาไม่ได้เป็นระดับผู้นำ เขาก็สามารถ support และให้คุณได้ แต่ด้วยความเขาเป็นธาตุดิน เขาเป็นคนที่นั่งหนักแน่น เข้มแข็ง เด็ดเดี่ยวนะคะ เป็นคนมีความเป็น เป็นผู้ใหญ่นะคะ รักธรรมชาติ รักทะเล รักสัตว์ เป็นคนที่สงบนะคะ เป็นคนที่วัตถุนิยมด้วย มองความสัมพันธ์อยู่บนพื้นฐานความเป็นจริง เป็นความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่ด้วยนะคะ คุณกับเขามีความห่างไกล มีความที่แตกต่างกัน บางท่านอาจจะเป็นประเด็นกันนะคะ ในความสัมพันธ์ บางท่านอาจจะมีความรู้สึกของ อุปสรรคในความสัมพันธ์ หรือว่ามันจะต้องไปต่อ มันจะต้องเดินหน้าไปต่อนะคะ รอคอยการ ได้ สานความสัมพันธ์ รอคอยแห่งความคิดถึงซึ่งกันและกัน ตัวตนของคุณเป็นธาตุน้ำ คุณเป็นคนที่อบอุ่นอ่อนโยนและจิตใจดี มีเซนส์สัมผัสที่ดี เพราะฉะนั้นเขามีความรู้สึกถึงคุณ สิบถ้วย ความอุดมสมบูรณ์ ความสุขสมหวังในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ เขาเป็น The Emperor ด้วยอะค่ะ เขาเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณมากๆก็ได้ หรือเป็นคนที่อายุน้อยกว่าก็ หรือไล่เลี่ยกันใบนี้จะออกมา ก็มีความเป็นผู้ใหญ่มากๆนะคะ รักคือรักใช่คือใช่ ชอบคือชอบ แต่ก็จะนิ่งมากๆนะคะ มีความชัดเจนในตัวตนของตัวเอง สองไม้เท้าอนาคต เขารอคอยการพบเจอกับคุณในอนาคตมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าในอนาคตจะเป็นยังไง เขาคนนี้รอคุณอยู่ เขาอยากที่จะให้คุณมีความสุข กับตัวเอง อยากเห็นคุณมีความสุข เพราะว่าคู่ทวินเฟลมของคุณ เขาเป็นคนที่มีความสุขกับตัวเองค่ะ ตอนนี้ ห้าดาบ แล้วก็ The Sun ค่ะ สวยงามมากๆเลย เขาอยากที่จะให้คุณได้รับรู้ว่าคุณเป็นคนที่ perfect แล้วก็ดีมากๆในแบบฉบับของตัวเอง ไม่ว่าคุณจะทำอะไร คุณจะคิดอะไร คุณจะ plan อะไรในอนาคต คุณจะก้าวไป step ไหน คุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะเป็นสิ่งที่คุณเป็น คุณจะทำอะไร คุณก็มีแต่ความสดใสและมีความสุขและสวยงาม เพราะฉะนั้นพลังที่อยู่ในใจของคุณ ที่คุณจะทำอะไรในชีวิตที่จะมีการเปลี่ยนแปลง ที่จะมี step ของชีวิตที่เป็นเลเวลขึ้นไป ขอให้เชื่อมั่นในสิ่งสิ่งนั้น วางอนาคตให้ดี คุณจะประสบความสำเร็จแล้วคุณจะไปต่อได้ Judgment ความจริงในอนาคตข้างหน้ากำลังจะปรากฏให้คุณได้เห็นว่าชีวิต คุณต้องการอะไรและเดินทางไปแบบไหน เขารอคุณอยู่เช่นกัน อยากให้คุณกับเขาได้มา ปรับความเข้าใจหรือว่าพูดคุยกันในความสัมพันธ์ รู้ไหมว่ามันมีความอึดอัด มีความคิดถึง มีการรอคอย เขาอยู่ตรงนี้ เขาอยู่ตรงนี้ เขาคิดถึงคุณเสมอ เขารู้สึกถึงคุณเสมอ คุณกับเขามีพลังหยินหยางความรู้สึกของเซนส์สัมผัสถึงกันและกัน อารมณ์สื่อถึงกันและกันนะคะ เป็นดั่งคนที่มีทรายบางสิ่งบางอย่างถึงกันและกัน ในอนาคตเขาหวังว่าจะได้ เข้ามาคุยกับคุณ ได้พบเจอกับคุณ ได้เปิดใจ ความรู้สึกภายในใจบางสิ่งบางอย่าง judgment ความรู้สึกอึดอัด ความมั่นคงที่จะอยู่ตรงนี้ในความสัมพันธ์ ยังคงที่จะรอนะคะ เขารอคุณอยู่ รอกับความสัมพันธ์ที่มันจะเกิดขึ้นจริง มันจะจับต้องได้จริงๆ หนึ่งดาบ คือการชัดเจนการคุย ระหว่างกันและกันนะคะ เพราะว่าทวินเฟลมของคุณเป็นคนที่วัตถุนิยมอย่างที่บอก รักคือรักคือรัก ใช่คือใช่ ชอบคือชอบ แล้วก็เป็นคนที่มองความสัมพันธ์แบบจับต้องได้จริงๆ อยู่บนพื้นฐานความเป็นจริง แม้ว่าคุณจะรู้จักกันผ่านออนไลน์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ เขาจะยึดหลักความเป็นจริงเท่านั้น การแสดงออก ทุกสิ่งทุกอย่างพิสูจน์กันด้วยใจ กาลเวลาระยะทางและคำพูดและการกระทำทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรักแท้หรือว่าทวินเฟลมอะไร ทุกคนจะต้องพิสูจน์ความรักความรู้สึกของกันและกันแน่นอนค่ะนะคะ เพราะฉะนั้น เขาอยากให้จะให้คุณมีความสุข อยากที่จะให้คุณฝ่าฟันอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยตัวเอง แล้วก็หนักแน่นและมั่นคงมากๆ เพราะเขาส่งพลังมาให้กับคุณ แน่นอนเขามีการรอคอยคุณนะคะ เขายังมั่นคงอยู่ที่เดิม แล้วก็คิดถึงคุณภายในใจและจิตวิญญาณ เก้าดาบคือความคิดมากความกังวลความเสียใจ หรือการเป็นห่วงเป็นใยคุณ ระหว่างคุณกับเขามีความรู้สึกถึงการเชื่อมโยงกันและกัน เพราะเขารู้สึกถึงคุณ ความชื่นชอบกับสิ่งที่ตัวตนของคุณเป็น การรอคอยเห็นไหมคะ รอคอยอย่างอ้างว้าง รอคอยอย่าง เหงาแล้วก็เดียวดาย อยากเดินทางมาพบเจอ อยากที่จะให้คุณกับเขาได้หล่อหลอมนะคะ เป็นครอบครัว เป็นจิตวิญญาณดวงเดียวกัน The Emperor นะคะ เป็นคนที่ชัดเจนอยู่แล้ว ขี้หึงขี้หวงด้วยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบควบคุมนะคะ อยู่ในพื้นฐานความเป็นจริง เพราะฉะนั้นเขาค่อนข้างที่เป็นคนที่ทำอะไรตรงๆ แสดงออกตรงๆมากๆนะคะ ในอนาคตคุณอาจจะได้พบเจอกับเขาในช่วงจังหวะที่ใช่ของชีวิต สองไม้เท้าการมองไปยังอนาคตการรอคอยซึ่งกันและกัน สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้น แต่ยังไงนั้นขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริง นี่คือพลังใจและข้อความที่เขาอยากส่งมาให้กับคุณ อะไรที่ไม่สบายใจนะคะ อะไรที่มัน หมดกำลังใจขอให้ หนักแน่นเข้าไว้ มั่นคงเข้าไว้ มีสติ มีสมาธิ ควบคุมอารมณ์ของตัวเอง เห็นไหมคะ เจ็ดไม้เท้า ถ้าคุณรู้สึกว่าบางครั้งรู้สึกมีความสุขมากๆ บางครั้งรู้สึกดาว รู้สึกอึดอัด ขอให้มีสติควบคุมอารมณ์ของตัวเอง มีเหตุและผล ตั้งมั่นและหนักแน่น หนึ่งดาบคือการ ฟาดฟันชนะ กับทุกอุปสรรคที่เข้ามากวนใจ หรือทุกอุปสรรคที่เป็นอะไรที่ มันทำให้ชีวิตเราต้องแบบมันยากเหลือเกิน แค่อุปสรรคภายในใจอารมณ์ความรู้สึกของเราก็ยากอยู่แล้ว ไหนจะเป็นอุปสรรคหน้าที่การงานอะไรอีก ขอให้หนักแน่นและมั่นคงไว้ เขาเป็นพลังใจให้กับคุณ เพราะคุณกับเขา รู้สึกสัมผัสถึงกัน มีความรู้สึกเชื่อมโยงระหว่างกันและกัน โดยที่คุณไม่รู้ตัวหรือว่าคุณรู้ตัวนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นมีเหตุและผล ชี้นำให้คุณไปในทิศทางที่เป็นตัวของตัวเอง ชี้นำเป็นไปในทิศทางที่คุณจะได้พัฒนาจิตวิญญาณ พัฒนาตัวตนของคุณให้เป็นคนที่สมบูรณ์แบบในแบบฉบับของตัวเอง นะคะ เราไม่รู้ว่าชาติที่แล้วหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าสร้างคุณมาแบบไหน แต่เมื่อคุณมาอยู่บนโลกนี้แล้ว ทุกคนจะต้องถูกสร้างถูกพัฒนาจิตวิญญาณและก็ตัวตนของตัวเอง เพื่อที่จะเป็นคนที่สมบูรณ์แบบที่สุด ในสิ่งที่ คุณต้องการ หรือสิ่งที่คุณ นึกไว้รู้สึกถึงนั้น มันคือภาพ ในอนาคตที่จะพบเจอ เพราะฉะนั้นคู่ทวินเฟลมเมื่อมีภาพมีเป้าหมายขึ้นมาแล้ว คุณจะสู้ต่อไปหรือเปล่านะคะ จะพยายามต่อไปไหมหรือว่าจะถอยนั่นเองมันก็มีหลายปัจจัยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเขารอคอยอยากพบเจอกับคุณ และอยากให้คุณหนักแน่นฝ่าฟันอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างไปได้ มีความเข้มแข็ง เป็นของตัวเอง มีเหตุและผล มีความรู้สึกที่ดีและมีความสุขแบ่งปันนะคะ ให้กับ คนรอบข้างนะคะ ให้ทำบุญให้ช่วยเหลือผู้อื่น และอยากให้คุณได้คิดดีเจอแต่สิ่งดีๆ เพราะเขาอยากให้คุณประสบความสำเร็จ เขาอยากให้คุณมีความสุข เพราะถ้าคุณมีความสุข เขาก็จะมีความสุขเช่นกัน เพราะเขารับรู้พลังงานของคุณได้ด้วยจิตวิญญาณแล้วก็ความรู้สึกของคุณนะคะ เพราะว่าคุณกับเขาใช้จิตวิญญาณดวงเดียวกันนะคะ ทวินเฟลม นี่คือข้อความของคู่ทวินเฟลมถึงคุณตอนนี้ค่ะนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ มีพลังกายและพลังใจดีๆ ต่อสู้กับอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่าง ลบ ตัดอะไรที่มันลบๆออกไปที่กวนใจนะคะ หมดกำลังใจหมด passion หา passion ใหม่ที่ทำให้คุณมีพลังในทุกๆวัน เพื่อที่จะก้าวไปถึงเป้าหมาย การประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ